กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมคะหุ้นละพันวันละกองเกมไทยหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้นะคะทุกวันศุกร์มันก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะออกไปนอกประเทศไทยกันนะคะไปดูหุ้นต่างประเทศกันค่ะซึ่งแน่นอนว่าผู้โชคดีที่ตอบถูกนะเป็นท่านแรกก็จะได้รับไปเลย Fun Gift Card จากบลจ.วันมูลค่า 1,000 บาทค่ะบลจ.วันก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมีเวลาให้คุณผู้ชมใบ้ไม่ใช่ใบ้สิตอบนานหน่อยเพราะว่าเป็นหุ้นที่ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเขามาแรงมากๆในยุคนี้พศนี้สถานการณ์ตอนนี้มาดูคำใบ้กันเลยนะคะเป็นหุ้นที่อยู่ในกองทุน UGG ของทางบลจ.วันนะคะก็คือ One UGG นั่นเองอ่ะมาดูคำใบ้ประจำวันกันเลยค่ะคำใบ้แรกในวันนี้นะคะคุณผู้ชมหุ้นตัวนี้เขาดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมไบโอเทคโนโลยี พูดถึงไบโอเทคโนโลยีมันก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะชีวภาพอะไรใดๆเป็นหุ้นต่างประเทศนะคะไม่ใช่หุ้นไทยลองทายกันเข้ามาได้ คำใบ้2มาเลยแล้วกันนะคะ เขากำลังดังมากเพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับการวิจัยนะคะสร้างวัคซีนป้องกันแล้วก็การรักษาโรคเด่นๆก็คือเรื่องของมะเร็งนะคะตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยใช้เทคโนโลยีของบริษัทนี้เรียกได้ว่าแทบจะ 90% เลยทีเดียวค่ะ มาคำใบ้3แน่นอนนะคะว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยบริษัทนี้ก็มีเอี่ยวด้วยราคาหุ้นของเขาขึ้นแบบโดดเด่นมากในช่วงที่มีโควิด -19 หลายโบรกหลายกองทุนจับตาเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นสตาร์ทอัพด้านนวัตกรรมสุขภาพที่น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมลองตอบกันเข้ามาดูนะคะเป็นหุ้นต่างประเทศใบ้เพิ่มแล้วกันนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่โมเดอร์นาค่ะไม่ใช่โมเดอร์นานะคะแต่ว่ามีคำว่าหน้าเหมือนกัน ไม่ใช่โมเดอร์นาแต่ลงท้ายด้วยหน้าแล้วก็มี4พยางค์ค่ะคุณผู้ชม ขึ้นต้นด้วยตัว I ต่อด้วยตัว L นะคะ แล้วต่อด้วยตัว L อีกหนึ่งตัวพอยังคะ <laughs> โปรดิวเซอร์บอกว่าพอก่อนนะคะ เฉลยไหมคุณผู้ชมคะ นี่ใบ้แล้วนะคะ ดูปากชัดๆไหมคะ โอเคนะคะคนที่ตอบถูกจะได้ไปเลย Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทจากบลจ.วันนะคะตอบกันเข้ามาใน LINE แอดของ Money Chat สนุกสนุกนะคะไม่ต้องซีเรียสค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นแพรวนะก็จะโอ้โหพิมพ์ทุกอย่างเลยส่งมาก่อนนะคะเผื่อไม่แน่อาจจะเป็นฟลุกได้เป็นผู้โชคดีประจำวันก็เป็นได้นะคะ อ่ะ คงจะได้เวลาที่ต้องเฉลยกันแล้วหรือยังไงดีคะโปรดิวเซอร์จะให้ใบ้อีกไหม อุ๊ยมีคนตอบถูกด้วยค่ะคุณผู้ชม ดีใจแทนเฉลยเลยแล้วกันนะคะและสำหรับหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้ได้แก่ ตื่นเต้นมาก บริษัท Illumina นั่นเองค่ะนะปรบมือนะคะคุณผู้ชมเก่งมากท่านที่ตอบถูก เมื่อกี้เนี่ยคือเพลใบ้แบบสุดๆเลยนะคุณผู้ชม อย่างเงี้ย ลองอ่านปากอาจจะตอบได้ อย่างนี้นะ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมที่ตอบถูกด้วยนะคะ ใครตอบไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีมาให้ได้ร่วมสนุกกันใหม่นะคะ เราจะได้มีโอกาสรู้จักกับหุ้นในต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในหุ้นของกองทุน 1UGG นะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นเมกะเทรนด์อีกตัวหนึ่งเลยที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดทุกข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ สามารถสแกน QR Code ของบลจ.วันนะคะ จะได้อัปเดตทุกเทรนด์ด้านการลงทุนขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้ว หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกน QR Code ได้เลยนะคะ แล้วก็ผู้โชคดีอย่าลืมรีบติดต่อทีมงานกลับมาภายในวันนี้ด้วยนะคะ จะได้รับของรางวัลไปเลย Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทค่ะ